ขณะเดียวกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนะครับตำรวจเนี่ยก็มีการเรียกสอบปากคำพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุเพิ่มอีกหลายรายนะครับแล้วก็ พูดถึงกรณีข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่ามีการพบเส้นผมอะไรที่ใบพัดเรือเนี่ยก็ตำรวจก็ยืนยันว่ายังไม่ได้รับรายงานว่าเจอเส้นผมดังกล่าวแต่มันมีประเด็นว่าคุณสันธนะประยูรรัตน์เนี่ยจะมีการเสนอตัวมาว่าขอเป็นพยานนะฮะตำรวจเนี่ยเอ่ยคำนี้เลยนะครับว่าย้ำว่าจะไม่มีการเชิญนายสันธนะเข้ามาสอบปากคำเพราะเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องกับคดี
แต่ช้าก่อนไม่เชิญก็มานะจ๊ะ
เอาเหรอฮะ
ไม่เชิญก็มาได้
อ๋อ
ปรากฏว่าวันนี้คุณสันธนะนะคะเดินทางมาที่สภ.เมืองนนทบุรีคือเสนอตัวเลยขอเป็นพยานในคดีนี้ได้ไหมเพราะว่าตัวเองบอกว่ามีหลักฐานชิ้นสำคัญที่หวังว่าจะคลี่คลายคดีได้คือคุณสันธนะเนี่ยมาแล้วก็บอกว่าขอให้พนักงานสอบสวนนัดหมายเป็นวันจันทร์ที่7มีนาคมเวลาบ่ายโมงคือถ้าเกิดว่าเขาไม่เชิญมาหรือไม่ให้เป็นพยานเนี่ยก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เข้าสู่ในสำนวนให้ได้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีหลักฐานชิ้นสำคัญจริงๆเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ผม ตั้งใจ จะเดินทางมาเองวันนี้ที่ผ่านมาเลยก็เนื่องจากมาใกล้กันนะก็แวะเข้ามาเพราะผมได้ให้คนของผมเนี่ยประสานมาที่ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีแล้ว ในเรื่องว่าผม มีความพร้อมนะและเต็มใจที่จะเข้ามานะให้รายละเอียดนะซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโม แต่ผมก็รออยู่ปรากฏไม่ได้รับการประสาน กลับไปกับคนของทางผม วันนี้ผมก็เลยคิดว่า จะมาแจ้งกับเขาแจ้งให้ทราบกันเป็นทางการว่า วันจันทร์ บ่ายโมงผมจะมาที่นี่ ในวันนั้นก็ขอให้ เตรียมพนักงานสอบสวนนะซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในสำนวนคดีนี้ ไว้ให้ด้วย นะจะได้ไม่เสียเวลาเสียโอกาส ในวันนั้นเนี่ยผม แน่นอนผมมาเนี่ยมันคงจะต้องมีข้อมูลอะไรซึ่ง ผมเห็นว่ามี ความสำคัญในคดี เท่าที่เปิดเผยได้ฝากบอกด้วยนะ กลุ่มธุรกิจ พวกคุณ ไอ้ที่พวกคุณคุยกัน คุยไปกับคนใกล้ชิดพวกคุณนะ คดีนี้ สบายมาก
คือแล้วคุณสันธนัทเนี่ยนะคะก็บอกว่าฝากถึงคนที่อยู่บนเรือว่าคนที่อยู่บนเรือและอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่พวกคุณคุยกันว่าคดีนี้สบายมากก็ขอให้สบายจริงๆและหลักฐานพวกนี้จะถึงมือตำรวจแน่นอนจากหลักฐานที่เชื่อได้ว่าวันเกิดเหตุแตงโมน่าจะพยายามหนีออกจากเรือเพราะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น ทำให้มีเหตุจำเป็นต้องกระโดดออกจากเรือหรืออีกประเด็นคือการทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ตกเรือ
อุ้ย
เนี่ย
คุณสันธนะพูดเหมือนมั่นใจว่าหลักฐานที่ตัวเองมี ชี้ให้เห็นว่าวันเกิดเหตุคุณแตงโมน่าจะพยายามหนีออกจากเรือ
ใช่แล้วก็บอกว่าส่วนประเด็นหลักฐานสำคัญนั้นก็เกี่ยวกับบุคคลที่มีสีที่รออยู่ที่โรงแรมหรูริมน้ำเจ้าพระยาหรือไม่ตัวของคุณสันธนะบอกว่าขอไม่พูดตรงนี้รอพนักงานสอบสวนรับตนเป็นพยานเสียก่อนแต่คิดว่ามีคนมีสีมาเกี่ยวข้องแน่นอน
ถ้าจริงก็น่าสนใจนะฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้เนี่ยพูดถึงการสอบปากคำพยานแวดล้อมที่ว่านะฮะหนึ่งในนั้นก็จะมีทีมชุดกู้ภัยชุดแรกคุณผู้ชมจำข่าวได้ไหมฮะชุดแรกที่เข้าถึงพื้นที่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่อาสามูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ยวันนี้ไปให้ปากคำกันมี3คนนะครับที่สภ.เมืองนนทบุรีให้ปากคำกว่า2ชั่วโมงนะครับโดยหนึ่งในกู้ภัยครับนายวีรยุทธ์นะฮะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นการให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนในฐานะทีมที่รับแจ้งเหตุทีมแรก ซึ่งทางศูนย์เนี่ยรับแจ้งเหตุเวลาประมาณ 22:43 น.แล้วก็เดินทางเข้าถึงท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีพอไปถึงพยายามสอบถามข้อมูลโดยผู้โดยสารบนเรือทั้ง 5 คนเนี่ย ตอบเพียงว่าเพื่อนตกน้ำ กลางแม่น้ำเป็นผู้หญิงใส่เสื้อยืดสีขาว
อืม
ส่วนจะตกที่บริเวณไหนพอเขาถามว่าตกตรงไหนล่ะชี้ไปคนละทิศคนละทางมันจะมีคลิปวันแรกๆที่ชาวเน็ตบอกว่าโป๊ะแตกเนี่ยชี้ไปคนละทิศคนละทางใช่ไหม
จำได้ ค่ะ
แล้วประเด็นคือว่าเอ้าเขาบอกว่าคนที่ตกลงไปใส่เสื้อยืดสีขาว เนี่ย กู้ภัยเขาก็บอกว่าได้ยินเสียงเรียกกันว่าโมโมโมเนี่ยทุกคนมีอาการตกใจมากอาจให้ข้อมูลที่ผิดพลาดได้ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ไปโฟกัสที่เรือโฟกัสแต่เรื่องช่วยค้นหาผู้ประสบเหตุเท่านั้น ระหว่างนี้เนี่ยมีการประสานกู้ภัยทางน้ำเดินทางมาถึงเนี่ยใช้เวลา 20 นาทีมีการขอข้อมูลต่อไปยังกู้ภัยทางน้ำที่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือมากกว่าจากนั้นเนี่ยเฝ้าสังเกตการอยู่ที่ฝั่งโดยไม่ทราบว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยกลับไปตอนไหน แล้วก็ยืนยันว่าตอนรับแจ้งเหตุตนเองสอบถามข้อมูล เป็นผู้หญิงแต่ไม่ทราบชื่อซึ่งเป็น1ใน5คนบนเรือแน่นอนเพราะว่ามีการทิ้งเบอร์ติดต่อกลับเอาไว้หมายถึงว่าตอนถามมาคุยกับใครนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขณะที่โทรแจ้งเข้ามาเนี่ยก็มีน้ำเสียงที่ตกใจมาก
ส่วนอีกคนนึงนะที่เป็นกู้ภัยเหมือนกันเป็นผู้หญิงนะคะชื่ออภิสากรเนี่ยก็บอกว่าก็เอะใจเหมือนกันตอนที่พบร่างแตงโมว่าแตงโมไม่ได้สวมเสื้อสีขาวตามที่เพื่อนแจ้งมีเสียงบางช่วงมาตอนไปฟังกันดูหน่อยค่ะ
พลัดตกเรือ จากที่กลางแม่น้ำอย่างเดียวนะครับระบุครับว่าเป็นเพื่อนเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงนะครับใส่สวมชุดสีขาวเสื้อสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ข้อมูลมันยังไม่ชัดเจนผมก็เลยประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับเข้ามาสอบถามก็ถึงจะตอนหลังก็รับทราบว่าเป็นคุณแตงโม เขาไม่ได้บอกครับ
ไม่ ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเลยครับ
บอกแค่กลางน้ำ
รู้ว่าเพื่อนตกเรือเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวที่เรารับแจ้งข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ก็คือแจ้งแค่ว่า คนตกน้ำกลางน้ำ ก็คือให้ข้อมูลแค่นี้รอบแรก รอบสองก็ มีบอกว่ากลางแม่น้ำเลยก็ชี้กันไปว่าหน้าโป๊ะเนี่ยกลางน้ำผู้หญิงใส่เสื้อยืดสีขาว เราก็โอเคอ๋อข้อมูลก็คือได้แค่นี้ พอเจอจริงๆก็เอ๊ะเข้าไปอีกไหนบอกว่าเสื้อยืดสีขาว
อืม อืม อ่าพอสุดท้ายแล้วมาเจอไม่ใช่เลย
<laughs> ไม่ใช่เลยค่ะ
ถ้าจะบอกว่าเป็นความสับสนมันจะเกินไปไหมพี่คนเรามันอยู่ด้วยกันต้องจำได้ไหม
มัน ถามว่าไปไหนด้วยกันพี่จำได้ไหมล่ะเพื่อนพี่ใส่เสื้อสีอะไร
เนี่ยนะคะก็ดูแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องแปลกๆเพราะว่ากู้ภัยก็บอกว่าคนที่แจ้งเนี่ยบอกว่าแตงโมเนี่ยใส่เสื้อสีขาวแต่ปรากฏว่าพอพบร่างเนี่ยไม่ใช่เสื้อสีขาวซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่แจ้งหรือเพื่อนๆที่แจ้งให้ข้อมูลมาอาจจะตกใจก็เป็นได้แต่เอาจริงๆมันก็แปลกมันน่าจะจำได้เพื่อนเราเนี่ยใส่เสื้อสีอะไรถูกต้องไหมคะ
อืม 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 แล้วเรือมันลำเล็กนิดเดียวเองอะ
ใช่แล้วมันจะมีผลกับการค้นหาด้วยแต่สุดท้ายแล้วเรื่องนี้นะคะตอนนี้คือก็มีการสอบไปหลายสิบปากเป็น20กว่าปากแล้วแหละน่าจะถึงเกิน30แล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวรอนะคะเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนก็จับตามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประเด็นของคุณแตงโมเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อน
ใช่ๆครับ อืม ใช่ อืม